สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHANANCHIDA KREETHONG รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์เก้าสามศูนย์สี่เก้า ลำดับที่ สามสิบหก ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการหาอันดับของปฏิกิริยาโดยการทำ Curve Fitting by using Microsoft Excel Server ค่ะ โดยเราจะก่อนอื่นนะคะ เราจะเข้าไปที่ Microsoft Excel ค่ะ จากนั้นให้เราสร้างตารางนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการคำนวณค่ะ นี่นะคะจะเป็น reference ของเราค่ะ จะมีอยู่สอง ref ค่ะ คือ หนึ่ง ให้เราค้นหาในนี้ได้เลยนะคะ จะขึ้นเป็นเว็บไซต์แรกค่ะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ จากนั้นกด Open พี ดี เอฟ ค่ะ แล้วจะขึ้นเป็นหน้าเล็บแบบนี้มาให้เราเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูเว็บเล็บที่สองกันนะคะ คือตัวนี้ให้เรา copy แล้วนำไปวางได้เลยค่ะ กดที่เว็บไซต์แรกนะคะ จะขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เรากดดาวน์โหลดลิงก์สอง แล้วใส่รหัสนี้เข้าไปค่ะ แล้วมันจะขึ้นเป็นตัวนี้ค่ะ นี่จะเป็นเล็บที่สองของเราค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการหาผลรวมของความเข้มข้นก่อนค่ะ โดยเราจะพิมพ์เท่ากับ sum วงเล็บ แล้วเลือกตั้งแต่ บี สิบสอง ถึง บี สิบเก้า ค่ะ แล้ววงเล็บปิด เราจะได้ผลรวมออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นของ first order ก่อนค่ะ ก็คือค่าเริ่มต้นของ ซี สี่ เอช หก และค่าเริ่มต้นของ เค หนึ่ง คือค่าคงที่ของอัตราการเกิดอัตราปฏิกิริยาอันดับหนึ่งค่ะ โดยเราจะพิมพ์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ในช่อง ดี เจ็ด ค่ะ และ เค หนึ่ง เราจะพิมพ์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลงไปค่ะ ส่วนค่าครึ่งชีวิตนะคะ เราจะคำนวณได้จากเท่ากับ ln วงเล็บ สอง หารด้วย ดี แปด ค่ะ เราจะได้ค่าครึ่งชีวิตออกมาค่ะ ค่า ที สอง ค่า อาร์ สอง นะคะ หรือค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพัทธ์ เราจะหาได้จากเท่ากับ หนึ่ง ลบ d วงเล็บ ดี ยี่สิบ ค่ะ หารกับ อี ยี่สิบ แล้ววงเล็บปิด ค่าจะออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ที่ช่อง สี่สิบสอง เราจะหาค่า ycal โดยพิมพ์เท่ากับ string d string เจ็ด คูณกับ exp แล้วก็วงเล็บ ลบ string d string แปด คูณกับ เอ สิบสอง ค่ะ แล้วใส่วงเล็บปิด แล้วกด enter เราจะได้ออกมาเป็นตามนี้ค่ะ แล้วให้ถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง C สิบเก้า ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาหาค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าที่ได้จากการคำนวณค่ะ คือให้เราพิมพ์เท่ากับวงเล็บ บี สิบสอง ลบกับ ซี สิบสอง วงเล็บปิด แล้วคูณ แล้วยกกำลังสองค่ะ ค่าที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง ดี สิบเก้า ได้เลยค่ะ เราจะหาผลรวมของค่าผลต่างยกกำลังสองนะคะ โดยการพิมพ์เท่ากับ sum วงเล็บ แล้วเลือกตั้งแต่ ดี สิบสอง ถึง ดี สิบเก้า ค่ะ ใส่วงเล็บปิด จะได้เป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะที่ช่อง อี สิบสอง เราจะพิมพ์ว่าเท่ากับวงเล็บ บี สิบสอง ค่ะ ลบด้วย string b string ยี่สิบ วงเล็บปิด แล้วยกกำลังสอง เพื่อหาค่าความ เพื่อหาค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าเฉลี่ยของผลการทดลองค่ะ จากนั้นนะคะให้เราถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง อี สิบเก้า ได้เลยค่ะ หาผลรวมของค่านี้ได้โดยการถ่ายทอดคำสั่งจาก ดี ยี่สิบ มาได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นการหาผลรวมเหมือนกัน จากนั้นนะคะเราจะสร้างกราฟค่ะ โดยการ โดยเราจะให้แกน x เป็นเวลาค่ะ และแกน y เป็นความเข้มข้น ให้เราคลุมตัวนี้นะคะ แล้วก็กดสร้างกราฟ แล้วเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสีแดงค่ะให้เรากด format data นะคะ แล้วกดตรงถังสีตรงนี้ให้เป็น no line ค่ะ จะได้ไม่มีเส้น แล้วก็กดตรง marker option ค่ะ กด เอ่อ กดเป็น color เป็นสีแดง แล้วก็ fill เป็นสีขาวค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเราจะเพิ่มข้อมูลนะคะ โดยกด select data ค่ะ แล้วกด add ข้อมูล ให้แกน x เป็นเวลาค่ะ และแกน y เราจะให้เป็นค่า y cal ของ first order นะคะ กราฟที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนให้จุดตรงนี้เป็นเส้นค่ะ กดเป็น solid line แล้วกดตรง marker marker option จากนั้นกด none ค่ะ ลายของเรานะคะ เราจะให้เป็นสีฟ้าค่ะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลิกที่ช่อง D ยี่สิบ ค่ะ แล้วกดไปที่ Data จากนั้นกด Solver ตรงนี้ค่ะ กดคลิกตรงนี้เป็น D ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเซลล์ตรงนี้ให้เป็น D เจ็ด และ แปด ค่ะ กด Min แล้วเลือก T R G Nonlinear ค่ะ แล้วกด Solve จะได้กราฟออกมาเป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะกำหนดค่าเริ่มต้นของ second order ค่ะ คือตรงนี้เราจะพิมพ์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ ค่า k ก็เหมือนกันนะคะ k เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่าการคำนวณค่าครึ่งชีวิตนะคะ เราจะคำนวณได้โดยพิมพ์เท่ากับ หนึ่ง ส่วน วงเล็บ string g string แปด แล้วก็คูณกับ string g string เจ็ด ค่ะ และใส่วงเล็บปิด จะได้ค่าครึ่งชีวิตออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ที่ช่อง จี สิบ เราจะคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ โดยพิมพ์เท่ากับ หนึ่ง ลบ วงเล็บ จี ยี่สิบ หารด้วย เอช ยี่สิบ ค่ะ ใส่วงเล็บปิด จะได้ค่าออกมาดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะหาค่า y cal ของ second order ค่ะ โดยพิมพ์ที่ช่อง เอฟ สิบสอง ว่าเท่ากับ string g string เจ็ด หารด้วยวงเล็บ string g string เจ็ด คูณกับ string g string แปด แล้วก็คูณด้วย เอ สิบสอง ค่ะ และใส่วงเล็บปิด จากนั้นบวก หนึ่ง ใส่วงเล็บปิดอีกสองครั้ง แล้วก็ enter ค่ะ กด yes ค่ะ จะได้ค่าออกมาเป็นตามนี้ แล้วเราก็ถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง เอฟ สิบเก้า ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาคำนวณหาค่าผลต่างยกกำลังสองที่ช่อง จี สิบสอง ค่ะ โดยพิมพ์เท่ากับวงเล็บ บี สิบสาม ลบกับ เอฟ สิบสาม วงเล็บปิด ยกกำลังสอง จะได้ค่าออกมาตามนี้ค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง จี สิบเก้า ได้เลยค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะ เราจะพิมพ์เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้ค่าออกมาตามนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหาผลรวมโดยการพิมพ์ตรงช่อง จี ยี่สิบ ว่าเท่ากับ sum วงเล็บ แล้วเลือกตั้งแต่ จี สิบสอง ถึง จี สิบเก้า ค่ะ แล้วใส่วงเล็บปิด เราจะได้ผลรวมออกมาค่ะ ต่อมานะคะ ที่ช่อง H เราจะพิมพ์ตรง เอช สิบสอง เพื่อหาผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองกับค่าเฉลี่ยของผลการทดลองค่ะ โดยพิมพ์เท่ากับวงเล็บ บี สิบสอง ลบ string b string ยี่สิบ ค่ะ วงเล็บปิด ยกกำลังสอง จะได้ค่าออกมาดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง เอช สิบเก้า ค่ะ และหาผลรวมโดยการถ่ายทอดคำสั่งจาก จี ยี่สิบ มา เอช ยี่สิบ นะคะ จะได้เป็นดังนี้ค่ะ เพิ่มตำแหน่งทศนิยมเข้าไปค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเพิ่มข้อมูลลงไปในกราฟ โดยให้แกน x คือเวลานะคะ แล้วก็แกน y จะเป็น y cal ของ second order ค่ะ กด add นะคะ แล้วกดแกน x เป็นเวลา แกน y เป็นค่า y cal ของ second order ค่ะ กราฟที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราเปลี่ยนจุดกลมๆนี่นะคะ marker เป็นเป็นเส้น เราจะเปลี่ยนเป็นลายสีเขียว แล้วเปลี่ยนเป็นเส้นประค่ะ จากนั้นเราจะเอา marker ออกโดยการกด marker นะคะ แล้วกดไปที่ marker option แล้วกด none ค่ะ กราฟจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ ให้เราคลิกที่ จี ยี่สิบ แล้วไปที่ Data ค่ะ จากนั้นกด Solver ตรงนี้จะเลือกเป็น จี ยี่สิบ ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ โดยเลือกเป็น จี เจ็ด และ จี แปด กด จี อาร์ จี Nonlinear กด Min แล้วกด Solve ค่ะ กราฟที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเพิ่ม เพิ่มข้อมูลค่ะ คือตรงนี้เราจะให้เป็นแกน y นะคะ เราจะให้เป็นความเข้มข้น ส่วนแกน x ค่ะ เราจะให้เป็นเวลา เสร็จแล้วค่ะ สรุป จะสรุปได้ว่า ปฏิกิริยา ปฏิกิริยา Dimerization of Butadiene เป็นปฏิกิริยาอันดับสองค่ะ และเป็นปฏิกิริยาสองโมเลกุลที่มีกลไกการเกิดปฏิกิริยาเป็นแบบขั้นตอนเดียว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ